นั่งแย่งกันลูกนั่งแย่งกันนั่งอ่านั่ง อ่านั่งนั่งลูกมาขึ้นมา นั่งตรงโน้นลูกนั่งตรงเออเพื่อนได้นั่งนี่
เป็นมะเร็งอยู่กับเราสิบกว่าปีแล้ว ดูแล ทรงๆ ก็ได้ของพอจาก
มาริวันนั่งรอ
คุณยายเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วคุณยาย
จับมือกันไว้ สุดยอด อ่ามาริวันใครฉีดเสร็จแล้วเดินไปหาแม่ตั้งข้างหลังก่อนนะคะ อ่า อ่าป้ามา ป้ามาค่ะ อ่าป้าป้า โอเค อ่ะแถวนี้แถวนี้แถวหลังสุด ใครฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะไปหาแม่สั้นนะนั่งรอก่อนนะคะ วันค่ะ แม่ตอนไหน เก่งมากเก่งมากเลยนะคะลำดวนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีแชร์ตรงนี้เลยค่ะแชร์แบบนี้นะ
มีแชร์มานี่มาแชร์มานี่มันทำไมก้ม หมีหมีเข็นเข้าไปให้ได้เลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง
นะครับเพราะนั้นอันนี้น่าห่วง นะน่าห่วงมากนะแต่ดีว่าทางเนี้ยนะฮะทางท่านผอ.ทางทีมงานเนี่ยล็อกดาวน์ไว้ก่อน นะแต่ล็อกดาวน์อย่างเดียวมันไม่พอหรอกมันต้องมีมาฉีดวัคซีนให้ได้สองเข็มแล้วขอบคุณทางโรงพยาบาลธัญญะด้วยนะที่จัดจัดทีมงานลงมาดูแลที่นี่ นะก็คงจะเรียบร้อยดีอ่ะเท่าที่ดูแล้วก็ จากส่วนใหญ่จะเป็นจิตเวชนะฮะก็ต้องทำความเข้าใจก่อนบางทีก็ไม่อยู่จะฉีดได้เลยอย่างที่ภาพที่น้องๆเห็น นะต้องทำความเข้าใจให้เขายินยอมฉีดด้วย ที่ผมมองว่าคนพิการเนี่ยเยอะนะในปทุมเนี่ยสามหมื่นกว่าคน นะฮะสามหมื่นกว่าคนผมถึงได้ปีนี้ตั้งงบประมาณเพื่อคนพิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ย นะครับถึงตั้งเพิ่มขึ้นไป นะอาจจะยี่สิบสามสิบล้านต่อปี นะจากที่ไม่เคยตั้งไว้นะแต่เคยที่ตั้งไว้สามแสนบาทอย่างเงี้ยเท่ากับว่าคนละสิบบาทต่อปีอย่างเงี้ยมันไม่ไหว นะปีนี้ผมได้ตั้งงบประมาณสำหรับคนพิการเพิ่มขึ้นไปแล้ว นะแล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเนี่ยนอกจากมาฉีดนอกสถานที่ที่นี่แล้วเนี่ยทางแพทย์รังสิตยังฉีดอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คด้วย นะครับต้องต้องต้องขอบคุณจริงๆนะฮะที่คนที่ช่วยกันในเวลาแบบนี้เนี่ยคนไทยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วโอเคนะขอบคุณทางแพทย์รังสิต
งั้นต้องขออนุญาตขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างแรกเลยนะคะด้วยว่าสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงนะคะเราดูแลผู้ใช้บริการที่เป็นคนไร้ที่พึ่งนะคะเป็นผู้จิตผู้ป่วยจิตเวชผู้สูงอายุนะคะตอนนี้มีอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะท่านแล้วก็โอกาสที่เขาจะออกไปฉีดวัคซีนข้างนอกเนี่ยได้น้อยมากนั้นก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านนายกได้ความอนุเคราะห์เรานะคะเข้ามาฉีดที่นี่ค่ะเพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดนะคะ
อืม
ที่ผ่านมาการป้องกันเราเป็นไงมั่ง
เอ่อที่นี่เราล็อกดาวน์เลยค่ะเราปิดประตูข้างหน้าเลยนะคะไม่ให้มีใครมาเยี่ยมนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่เราที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะให้เข้ามาข้างในเลยตอนนี้เราไม่ให้เข้าออกแล้วอะค่ะ
ส่วนของคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ ทางเรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้วันนี้ได้ออกมาร่วมในการ ฉีดวัคซีนให้กับ กลุ่ม ลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเราถือว่ากลุ่มพวกนี้จะเข้าถึงวัคซีนค่อนข้างยาก แต่ต้องกราบเรียนจริงๆว่าท่านนายกท่านเห็นความสำคัญตรงนี้จริงๆ ทางเราไปแค่คุยนิดหน่อยท่านอนุญาตทันที